หมัดเด็ดมวยไทย ที่เด็ดมวยเน้นๆ ชัดเจน ทันใจ ฟอร์มมวยทุกคู่ ทุกสนาม จากเหล่าเซียนมวยมาประสบการณ์ กลุ่มรับฟังมวยหูฟรีทุกวัน บอกบรรยากาศสดรวดเร็ว ทันใจ สัมผัสความมันไปพร้อมๆกันได้ที่ หมัดเด็ดมวยไทย
สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยครับหมัดเด็ดมวยไทยบาโอโคราชนะครับวันนี้ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินของทีมงานเพชรยินดีจัดไว้นี่ เก้าคู่ในรายการเลยช่วงแรกสี่คู่นะครับเริ่มทำการแข่งขันที่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปช่วงที่สองก็อีกห้าคู่นะครับเริ่มทำการแข่งขันที่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปคือพักครึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับ นะครับวันนี้ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมวันพฤหัสที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเวทีมวย ราชดำเนินนะครับทีมงานเพชรยินดีจัดไว้น่าดูน่าชมมีทั้งยอดไอเอสและก็ นะครับระดับเบอร์ต้นๆของทีมงานเพชรยินดีใครยังไม่มีข้อมูลมวยก็อย่าลืมกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย ข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดครับชี้ตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่องอยู่ที่กระดูกการเล่นของท่านนะจะชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนชนะไม่ต้องมานั่งอวยผมครับแพ้ไม่ต้องมานั่งโอดโอยนะครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับวันนี้มาว่ากันที่คู่มวยในรายการศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม นะฮะ คู่ที่หนึ่งช่วงแรกเลยครับเริ่มทำการแข่งขันที่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับคู่ที่หนึ่งครับ ร้อยสองปอนด์ครับเจริญบุญเล็กบุรณามวยไทยเจอกับวรพลศูนย์กีฬากุฉิมนะครับคู่ที่สองในรายการครับร้อยสิบสองปอนด์ครับยิ้มสยามทอเทพสุนกวน เจอกับพลอยมงคลจอเมืองศรีนะครับรองคู่เอกช่วงแรกมาแล้วครับปลาคาร์ฟมาแล้วจ้า ร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ แพรวพาวเพชรพาวฟ้าครับเจอกับโด่งดัง ลูกเจ้าแม่สายทองนะครับคู่เอกนำรายการครับร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับแคนชัยพันดักรัตนบุรี นะครับ เอ่อ เจอกับเพชรลุ่งนะครับสกเอกวินครับบางเซนของส้มปล่อยนะครับคู่ที่ห้าช่วงที่สองครับโยธลิศ เทพภาคินครับเจอกับธีรพัฒน์สิทธิ์เสียส่ง คู่ที่หกในรายการร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับลุงเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิตนะครับเจอกับน้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยโอ้โหคู่นี้ชกกี่ไฟกี่ไฟนี่ก็เบียดเอียดอาร์ตกันทั้งทั้งหลายไฟเลยยันไฟสุดท้ายล่าสุดเลย นะครับคู่ที่เจ็ดในรายการเสาโทออัจฉริยะครับเจอกับเจเจเทพภาคิน นะครับคู่รองคู่เอกนะครับช่วงสุดท้ายครับแอตติเวลาต่อสุรัตน์ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เจอกับหนึ่งอุบลหนึ่งอำนาจอึ่งอุบล นะครับปิดท้ายท้ายสุดครับคู่เอกนำรายการครับวูของสิทธิ์เจริญวิทย์ครับเจอกับไก่ป่าวอสังประภัยนี่คือคู่มวยศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมน่าดูน่าชมมีทั้งมวยเอกดาวรุ่งรวมกันอยู่ที่นี่ครับ ชนะน็อกรับไปเลยครับ สองหมื่นห้าพัน บาทครับชนะน็อกโดยศิลปะแม่ไม้มวยไทย เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนะครับรับไปเลย ห้าหมื่น บาทนะครับจากทีมงานเพชรยินดี ก่อนจะมาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ ข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดครับชี้ตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่องอยู่ที่กระดูกการเล่นของท่านครับเสื้อสวยๆจากหมัดเด็ดมวยไทยครับแก้วกระเป๋าฟังลายเสียงกันฟรีๆจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วกันนะครับมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยติดดาวอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยครับ ไปดูการอัปเดตแล้วก็ข้อมูลนะครับของแต่ละเดือนนะครับสเต็ปสี่นี่ผมบอกเลยพลาดยากมากๆใสเจ้าอย่างแน่นอนนะครับ อาครบถ้วนกระบวนความครับ เข้าสู่ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบส่วนตัวของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับก็ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับวันพฤหัสที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณเวทีมวย ราชดำเนินเริ่มทำการแข่งขันที่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับช่วงแรกสี่คู่ครับ มาว่ากันคู่มวยคู่ที่หนึ่งในรายการเลยนะครับ เจริญบุญเล็กบุรณามวยไทย นะครับคนลำปางครับซ้อมบุรณามวยไทยที่เชียงใหม่นะครับอายุสิบหกปีปล่อยห้าสิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดชกมาประมาณสามสิบกว่าไฟครับ บูดุดันอย่างแน่นอนครับสไตล์อาจารย์บุญครับบุรณามวยไทยครับบูดุดันเตะหนักต่อยแรงครับอาวุธคมหนักแรงครับความเป็นมวยน้อย นะฮะสามฟอร์มหลังก็ชนะนอกยกสองเชี่ยวชาญวออุรชาที่รังสิตแล้วก็พลิกแพ้เพชรอังเปา ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนวันนั้นที่รังสิตโอ้เพชรอังเปารับไป ห้าแสนบาทเลยนะครับอัดฉีดวันนั้นบนล็อก ล่าสุดพลิกชนะเพชรโก เกียรติยอดยิ่งนะครับเวทีมวยรังสิตเจอกับวรพลศูนย์กีฬากดฉิมนะครับคนบุรีรัมย์ซ้อมธรรมศาสตร์คลองหลวง อายุยี่สิบสองครับปล่อยห้าสิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดชกมาประมาณ ห้าสิบหกสิบ ไฟครับบูดุดันครับเตะหนักต่อยแรงครับเจาะยางขว้างกระจก นะครับหนักแรงมากๆสามฟอร์มหลัง ชนะน็อกยกสี่ครับขวัญใจเกียรติชยุทธแล้วก็พลิกชนะน็อกยกสามกองทัพดับทิศบังลักแพ้น็อกยกที่สองครับฉลามชนวออุรชา โอ้โหคนละกระดูกคนละเบอร์เลยไฟล่าสุดนะครับแต่ก็ไปแทนนะครับไม่เป็นไร ส่วนตัวคู่นี้นะครับผมมองไปที่เจ้าวรพลศูนย์กีฬากุดฉิม หนักแรงครับต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกครับเจ้า เจริญบุญเล็กเนี่ยผมมองความเป็นมวยน้อยธาตุทรหดยังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับการยืนระยะยังโคงเคงอยู่มีโดนหนักๆก็มีเป๋มีเมาเหมือนกันนะครับวรพลศูนย์กีฬากุดฉิมครับคู่ที่หนึ่งในรายการ คู่ที่สองครับยิ้มสยามทอเทพสุนกวนนะครับ คนบุรีรัมย์ซ้อมกับตันเคน boxing ที่สมุทรสาครนะครับอายุสิบแปดปล่อยห้าสิบสามสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ชกมาหกสิบกว่าไฟครับฝีมือหลักเหลี่ยมดีสมองไอคิวมวยดีครับติดถอยไปหน่อยครับสามฟอร์มหลังชนะวรพลศูนย์กีฬากุดฉิมชนะเด่นชัยสอสุจิมวิทย์ ชนะนอกยกสี่เด่นชัยสอสุจิมวิทย์ที่ราชดำเนินสาม เจอกับพลอยมงคลจอเมืองศรีครับก้องสุริยาสิทธิ์คูนิตคนสุรินทร์ซ้อมจอเมืองศรีที่นครปฐมอายุสิบเก้าปล่อยห้าสิบหก สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกชกมาประมาณห้าสิบกว่าไฟเข่าในเหนียวแน่นบูดุดัน อ่า เตะหนักต่อยแรงครับแต่เข่าในแรงปลายดีใช้ได้ สามฟอร์มหลังชนะศักดิ์ประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิชนะเพชรศิริเกียรตินิเวศแล้วก็ชนะนกยกสองเพชรศิริเกียรตินิเวศส่วนตัวคู่นี้ครับผมมองไปที่เจ้าพลอยมงคลจอเมืองศรีเวทใหญ่กว่า นะครับเวทใหญ่กว่าแรงปะทะดีกว่าอย่างแน่นอนครับพลอยมงคลจอเมืองศรี นี่คือการกลับมาของเจ้าปะคาบครับคู่ที่สามในรายการครับแพรวพาวเพชรพาวฟ้าครับเพชรยินดีอะคาเดมี่คนสุรินทร์ครับ ซ้อมเพชรยินดีอายุยี่สิบห้าปล่อยห้าสิบหกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าชกร้อยกว่าไฟครับบูดุดันครับ เตะหนักต่อยแรงครับออกอาวุธหนักแรงครับแต่ว่าช่วงหลังๆโรยๆไปนะครับสามฟอร์มหลังก็ชนะจาวาสมารีนะครับเสมอ สิงห์บุรีเล็กสสิประภายิมแล้วก็แพ้คะแนนสิงห์บุรีสสิประภายิมวันนั้นที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วก็หยุดหายไปนานครับตอนแรกว่าจะเลิกมวยแล้วครับแต่ว่า น้องนี่ไม่รู้จะทำกิจการอะไรขอกลับมาชกใหม่ เจอกับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองโด่งดังเพชรประกายจันทร์ครับคนบุรีรัมย์ซ้อมลูกเจ้าแม่ไทรทอง ที่บุรีรัมย์ครับอายุสิบแปดครับปล่อยห้าสิบหกสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกมาห้าสิบกว่าไฟครบเครื่องฝีมือหลักเหลี่ยมตัวมวยดีใช้ได้ครับแต่หัวใจรั่วไปหน่อยสามฟอร์มหลังแพ้เพชรสวนหลวงลดยกนะครับยกที่สี่และชนะจอมพิชิตสิทธิ์ดรชันชัยล่าสุดแพ้นอกยกสามเทียนหลวงอึ้งอุบลนะครับที่เวทีมวยราชดำเนิน นะส่วนตัวคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าแพรวพราวครับหยุดไปนานผมว่า กระดูกการผ่านเบอร์มวยนะครับผมมองดูดีกว่าหัวจิตหัวใจดีกว่าอย่างแน่นอนครับแพรวพราวเพชรพราวฟ้าครับ คู่เอกนำรายการช่วงแรกเลยครับ แขนชัยพันดักรัตนบุรีครับหลานชายช่างนุ่นศรีสะเกษครับเป็นคนศรีสะเกษนะครับ ซ้อมอยู่ที่พันดักรัตนบุรีที่สุรินทร์นะครับ อายุสิบหกปล่อยหกสิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าชกมาเจ็ดสิบ แปดสิบไฟครับมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครบเครื่องบูดุดัน สามฟอร์มหลังก็แพ้ทัดเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลแพ้คะแนนเพชรสองเลราวายมวยไทย เจอกับเพชรลุ่งสกเอกวินฉลามขาวสุจีบะหมี่เกี๊ยวครับคนเพชรบูรณ์ซ้อมสกเอกวินนะครับ อายุยี่สิบสองครับปล่อยหกสิบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาเจ็ดสิบ แปดสิบไฟแล้วนะครับมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหนักแรง สามฟอร์มหลังก็ชนะทศวรรษอวัฒนาแล้วก็แพ้สิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองชนะคะแนนยกมรกตป่าโดอยุธยา นะครับ ส่วนตัวคู่นี้ผมชี้ไปที่เจ้าแคนชัยพันดักรัตนบุรีเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคมหนักแรงกว่านะครับการยืนระยะดีกว่าอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันช่วงที่สองในรายการเริ่มทำการแข่งขันที่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปคู่ที่ห้าในรายการครับ โยธลิต เทพภาคินนะครับโยธลิตถิตเพชรดีนะครับคนกาฬสินธุ์ซ้อมกองทัพภาคที่สามที่เพชรบูรณ์นะครับลูกเจ้าพ่อขุนผาเมือง อายุยี่สิบเอ็ดครับปล่อยหกสิบสี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชกร้อยกว่าไฟเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับ ศอกมีศอกสลับครับ สามฟอร์มหลังแพ้เพชรแสนชัยสิทธิ์นายกกล้วยนะครับแล้วก็ชนะเสกสรรเล็กมราชภัฏหมู่บ้านจอมเมืองชนะเพชรดาราสารฝันนาทวี เจอกับธีรพัฒน์สิทธิ์เสียส่งทีซีมวยไทยคนศรีสะเกษซ้อมทีเคมวยไทยที่กรุงเทพ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปล่อย หกสิบสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชก ห้าสิบ กว่าไฟ เข่าในแข็งแรงครับมีหมัดมีศอกสลับบูดุดันเดินติดติดเบียดเบียดนะครับสามฟอร์มหลัง เสมอดีแม็กสจโหน่งบางทรายนะครับแล้วก็ชนะดีแม็กเจดีมวยไทยแล้วก็ชนะสิงห์อุบลสิบออสพิบูล นะครับ ส่วนตัวคู่นี้ครับปลายนี่อยู่อยู่ที่โยธลิศครับต้นๆอยู่ที่ธีรพัฒน์สิทธิ์เสียส่ง ธีรพัฒน์หมัดหนักแรงครับนะครับไม่ชอบเข่าโยธลิศเข่าในแข็งแรงครับอาวุธคมหนักแรงส่วนตัวคู่นี้ผมชี้ไปที่เจ้าโยธลิศเทพภาคิน นะครับเข่าในแข็งแรงแรงปลายดีกว่าอย่างแน่นอน มาอีกแล้วครับคู่นี้ครับชกที่ไหน ก็เบียดเอียดอาร์ต นะครับชิงดำยันยกห้าอย่างตลอดเลยครับลุงเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิตสิทธิ์หลวงตาครับ คนบุรีรัมย์ซ้อมสิทธิ์ฟ้าลิขิตที่บุรีรัมย์นะครับอายุยี่สิบสองปีครับปล่อยหกสิบเอ็ด สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาร้อยกว่าไฟครับครบเครื่องครับผัดแพ้ผัดชนะผัดเสมอกันมาด้วยเจอกับตัวนี้นะฮะ เจ้าน้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยสามฟอร์มหลังของเจ้าลุ่งเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิตนะครับชนะนอกยกสามสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ใจทองแพ้น้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยแล้วก็กลับมาชนะน้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยที่รังสิต เจอกับน้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยครับสจเปียกอุทัยครับคนกำแพงเพชรซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติชัดชัยที่กำแพงเพชรอายุยี่สิบสองครับ อายุเท่ากันเลยสู่ปล่อยหกสิบเอ็ดเท่ากันหมดเป๊ะทุกอย่างครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชกมาร้อยกว่าไฟเข่าในแข็งแรงขวางหน้าดันแทง นะครับบูดุดันครับแรงอ่าแต่ว่าออกอาวุธช้าไปหน่อยสามฟอร์มหลังแพ้เทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยแพ้คะแนนเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรแล้วก็แพ้ลุงเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิต ส่วนตัวคู่นี้ฝีมือหนักแรงต้นๆไปก่อนอย่างแน่นอนครับลุงเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิต นะฮะมาต่อกันที่คู่ที่เจ็ดในรายการครับเสาโทออัจฉริยะสิทธิ์เชฟบุญธรรมเคซ่ายิมครับแฝดผู้น้องคนนนทบุรีครับซ้อมเด็ดรัด อายุยี่สิบแปดปล่อยหกสิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับชกมาร้อยกว่าไฟครับ มวยจังหวะฝีมือศาสตร์แข้งแทงเข่าหักเหลี่ยมเททิ้งดีครับ สามฟอร์มหลังชนะนกยกสองทัดเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับแล้วก็แพ้เพชรไทยแลนด์อกิจเกษมแพ้เหนือพยัคฆ์วอสังประภัย เจอกับเจเจเทพาคินครับสอไก่เขียอพิมลศรีคนพิโลกครับ ซ้อมกองทัพภาคที่สามที่เพชรบูรณ์นะครับ อายุยี่สิบสามปล่อยหกสิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกชกมาประมาณร้อยกว่าไฟครับฝีมือหลักเหลี่ยมตัวมวยดีครับ แต่ฟอร์มหลังยังหาไฟชนะไม่เจอล่าสุดก็ชนะเพชรนำโชคปาโดอยุธยาน็อกยกที่สามที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้เพชรเดชเพชรเดชมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแพ้เพชรสองแสง เจ พี Power วันนั้นที่รังสิต นะครับส่วนตัวคู่นี้เก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ผมมองไปที่เจ้าเสาโทออัจฉริยะครับ กระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่าอย่างแน่นอนครับ ฝีมือทางมวยนี่ดีกว่านะครับไม่หมดแรงนี่ผมมองดูสดใสแบเบอร์มากๆครับ รองคู่เอกนำรายการครับแอตเทวดาต่อสุรัตน์คนศรีสะเกษซ้อมต่อสุรัตน์ระยองครับอายุยี่สิบสองปล่อยหกสิบเอ็ดชกหก อ่าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกมาประมาณร้อยกว่าไฟครับฝีมือหักเหลี่ยมเททิ้งดีครับ เตะหนักต่อยแรงครับสามฟอร์มหลังชนะคะแนนมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองแพ้เหนือพยัคฆ์วสังประภัยพลิกแพ้มาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองวันนั้นชูสวนนะเจ้าแอตเทวดาเป็นต่อประมาณห้าช่วงตัว เจอกับหนึ่งอำนาจอิงอุบลสิงห์นครแมทนะครับคนอำนาจเจริญซ้อมเพชรยินดีอายุสิบเก้าปล่อยหกสิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชกมาประมาณแปดสิบไฟครับฝีมือหลักเหลี่ยมตัวมวยดีเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงครับสามฟอร์มหลังชนะเด่นผาด่างศูนย์กีฬากุจิมชนะเพชรสองเอราวายมวยไทยแล้วก็พลิกแพ้นอกยกสามปืนใหญ่ปาโดอยุธยาที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีทั้งคู่ครับ นะฮะไม่ต้องกลัวเลยแต่กระดูกการผ่านเบอร์มวยแอดเทวดาดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าแอดเทวดาต่อสุรัตน์หลักเหลี่ยมตัวมวยฝีมือเตะตั้งขวางคาเก่งตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่อง ปิดท้ายท้ายสุดครับคู่เอกนำรายการครับวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์สอเปรมบุตรคนปทุมธานีครับคลองสาม ซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับอายุยี่สิบปล่อยหกสิบห้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ชกหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบไฟ นะฮะ ฝีมือขวาครับมวยขวาครับฝีมือเตะหนักต่อยแรงอาวุธคมหนักแรงแต่ขี้เกียจออกอาวุธไปหน่อยแต่ว่าชอบชอบชนะไปปลายนะ เสมออ่าฟอร์มล่าสุดเสมอเพชรชลธารกออดิศักดิ์ชนะปฏิหารพอหลักบุญชนะโอเล่สิงห์นครแว่น เจอกับไก่ป่าวอวิเศษยิมนะครับคนขอนแก่นซ้อมเพชรยินดี นะครับอายุยี่สิบสี่ปล่อยหกสิบห้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าชกร้อยกว่าไฟเข่าในบูดูดันครับเตะหนักต่อยแรงครับสามฟอร์มหลังชนะมิลาดมังตาทัมมังนะครับที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วก็ชนะเพชรชลธารกออดิศักดิ์ที่สุราษฎร์ ชนะคะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนาที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส เป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ นะครับของเวทีมวยราชดำเนิน นะครับไก่ป่ากับวูคองนี่เกตมวยไม่หนีกันนะครับฝีมือทางมวยเนี่ยผมมองดูที่เจ้าวูคองดักเตะดักแทงแต่ขี้เกียจออกอาวุธผมบอกเลย นะครับไก่ป่าบูดูดันพลิกเกมอยู่ตลอดนะครับส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่ไก่ป่าวอสังประภัยครบถ้วนกระบวนความครับนี่คือทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมอยากรู้มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยติดดาวกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทวนมวยรักมวยชอบให้มิรักแฟนหมัดแฟนมวยนะครับได้ รับฟังอีกครั้งหนึ่งกลัวลืมกลัวลืมนะครับก็อยากรู้มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยติดดาวอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับวันนี้นะครับศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวทีมวยราชดำเนินมวยรักมวยชอบของทีมงาน หมัดเด็ดมวยไทยชี้ตัวนำไปก่อนนะครับตัวยึดคู่ที่หนึ่งในรายการเจริญบุญเล็กบุรณามวยไทยเจอกับวรพลศูนย์กีฬากุดฉิมส่วนตัวคู่นี้ผมชอบหนักแรงกระดูกการผ่านเบอร์มวยวรพล คู่ที่สองครับยิ้มสยามทอเทพสุนกวนเจอกับพลอยมงคลจอเมืองศรีครับเวทใหญ่กว่านะครับปะทะแรงปะทะดีกว่าพลอยมงคลจอเมืองศรี คู่ที่สามรองคู่เอกช่วงแรกครับแพรวพราวเพชรแพรวฟ้านะครับเจอกับโด่งดังลูกเจ้าแม่สายทองส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าแพรวพราว คู่เอกช่วงแรกครับแคนชัยพันดักรัตนบุรีครับเจอกับเพชรลุงสกเอกวินส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่แคนชัยครับเตะสายต่อยสายผ่านฉลุย โยธลิศสิทธิ์เพชรดีหรือว่าเทพภาคินครับเจอกับธีรพัฒน์สิทธิ์เสียส่งครับผมชอบไปที่เจ้าโยธลิศครับเขาในแข็งแรงดีกว่า รุ่งเรืองเล็กสิทธิ์ฟ้าลิขิตเจอกับน้ำตาลเดือดเกียรติชัดชัยครับผมชอบไปที่เจ้าลุงเรืองเล็กฝีมือทางมวยไปก่อน เสาโทออัจฉริยะเจอกับเจเจเทพภาคินครับเก๋าเกมกว่ากระดูกการผ่านเบอร์มวยดีครับเสาโทออัจฉริยะครับ รองคู่เอกช่วงแรกครับแอดเทวดาตอสุรัตน์เจอกับหนึ่งอำนาจนะครับอึ่งอุบล ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบความเก๋าของเจ้าแอดเทวดา บูของสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับเจอกับไก่ป่าวอสังประภัยส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไก่ป่าครับเร่งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับออกอาวุธได้ต่อเนื่องกว่านะครับดูดีกว่าอย่างแน่นอนครับนี่คือมวยรักมวยชอบของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับ วี ไอ พี อยากรู้ข้อมูลก่อนใครกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยติดดาวเสื้อสวยๆครับแก้วกระเป๋าฟังลายเสียงกันฟรีๆกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบนะครับของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยด้วยเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ